มันจบแล้วยูจิ อะไรกันเฮ้ย
เพื่อนๆของพวกแกน่ะตายไปหมดแล้ว ก็แปลว่าไม่มีใครขัดขวางฉันได้ แล้วจะพูดอะไรก่อนตายไหม
เฮ้ย นี่สกุนะภาษาอังกฤษหรือภาษาสเปนฮะอะไรกันว่าจะคำสาปงั้นเหรอ ใครคนไหนที่ขยับเป็นคนแรกก่อนนั้นน่ะเราบอกแล้วว่าแกจะทำแบบนั้น ไม่ มันเป็นเกย์ ฉันไม่ได้คิดว่าแกจะใช้คำวาจาคำสาปแบบนั้น ยูจิได้โปรดขยับที เดี๋ยวก่อนนะ
Find peace for
มันตายแล้วเหรอเนี่ย
New boyfriend
โอ้ยฉันติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะเว้ย
Do you even really like this
และแกจะทำอะไรต่อล่ะ
Take away the
นี่ยูจิได้โปรดขยับทีฮะเดี๋ยวก่อนนะ
Try to run away.
เขายิ้ม
Fucking yourself, do you feel the
แกต้องชดใช้ยูจิ แกต้องชดใช้